สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบครูกัฟอีกครั้งนะครับ ใน รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหรม กับครนของจำนวนนับสองจำนวนกัน นะครับ เราจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ความจริงแล้ว มีคนคิดความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาได้ ระยะหนึ่งแล้วนะครับ นานมามากแล้วล่ะนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างหรมกับครน นะครับ เราวันนี้เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยเขามีความสัมพันธ์อะไรกัน บ้าง แล้วก็คิดยังไงและหาอย่างไรนะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้ นะครับ คืออะไร จุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้นะครับ คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาความรู้ เกี่ยวกับการหาผลคูณของหรมกับครน จะเท่ากับผลคูณของจำนวนนับสองจำนวนนะครับ มาดูความสัมพันธ์กัน เราจะมาดูกันก่อนนะครับ เราจะมาดูกันก่อน มาดูครับ หรมกับแปดของแปดและสิบสอง ครนของแปดและสิบสอง ครับ พูดง่ายๆคือ หา ตัวเลขเหมือนกัน แต่หาทั้งหรมและหาทั้งครนนะครับ เรามาดูกัน เราจะใช้วิธีการนี้ก่อน โดยวิธีการแยกตัวประกอบ แปด นะครับ เกิดจากสองคูณสองคูณสอง สิบสอง เกิดจากสองคูณสองคูณสาม ถูกไหมครับ จำนวนเฉพาะนะ คูณกัน ถูกไหมครับ แยกตัวประกอบนะ แยกตัวประกอบแปดกับสิบสอง เพราะฉะนั้นหรมคือตัวที่เหมือนกันเขียนหนึ่งครั้ง ถูกไหม หรมคือการที่เอาตัวที่เหมือนกันเขียนหนึ่งครั้ง ถูกไหมครับ จำได้ไหม แยกตัวประกอบ การหาวิธีการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบเหมือนการเขียนหนึ่งครั้ง แต่ถ้าครน เหมือนการเขียนหนึ่งครั้ง นะครับ ตัวที่เหลืออยู่ก็ต้องทำไมด้วย เขียนด้วย เพราะฉะนั้นหรมของแปดกับสิบสองคือเท่าไหร่ คือสี่ ส่วนครนของแปดกับสิบสองคือเท่าไหร่ คือยี่สิบสี่ อ่า ทบทวนนะ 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 ทบทวนนะครับ ทบทวนนะครับ มาดูต่อ อ่า เขาบอกให้หาหรมและครนของจำนวนที่กำหนดให้ มีอะไรบ้าง มีสิบสอง สิบแปด มีสิบห้า มียี่สิบ แล้วก็สิบสี่กับยี่สิบเอ็ด สามชุดนะครับ มีอะไรบ้างนะ มี สิบสอง สิบแปด สิบห้า ยี่สิบ สิบสี่ กับยี่สิบเอ็ด เราจะมาดูกันสิ ว่าสามชุดนี้นะครับ ว่าสามชุดนี้นะครับ มี อะไรที่ รู้สึกว่ามีความสัมพันธ์สำหรับครนกับหรม เพราะฉะนั้นมาดูหรมครับ ของสิบสอง ตัวแรกนะ สิบสองกับสิบแปด แยกตัวประกอบของสิบสองคืออะไรสองคูณสองคูณสาม สิบแปดคือสองคูณสามคูณสามใช่ไหมครับ การหาหรมคือหาตัวที่ซ้ำกันเขียนครั้งเดียว แต่ครน ซ้ำกันเขียนครั้งเดียวต้องเขียนตัวที่เหลือด้วย เพราะฉะนั้นหรมของเขาคือหกครนของเขาคือ สามสิบหกใช่ไหม ต่อสิบห้ากับยี่สิบ สามคูณห้าเป็นสิบห้า สองคูณสองคูณห้าหรมคือหาตัวที่ เหมือนกันเขียนหนึ่งครั้งแต่ถ้าครน เหมือนกันเขียนหนึ่งครั้งต้องเอาตัวที่เหลือมาทำไมด้วยมาเขียนด้วยเพราะฉะนั้นหรมของสิบห้ากับยี่สิบคือห้าครนของสิบห้ากับยี่สิบคือหกสิบถูกเปล่า นะอ่ะ ต่อสิบสี่เกิดจากสองคูณเจ็ดโดยเฉพาะคูณกันยี่สิบเอ็ดเกิดจากสามคูณเจ็ดหรมคือหาตัวที่ซ้ำกันเขียนหนึ่งครั้งแต่ถ้าครนตัวที่ซ้ำกันเขียนหนึ่งครั้งหลังจากนั้นนำตัวที่เหลืออยู่มาเขียนด้วย ถูกเปล่าเพราะฉะนั้นหรมของสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดคือเจ็ดครนของสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดคือสี่สิบสอง เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อหรมของสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดคือเจ็ดและครนของสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดคือสี่สิบสอง สังเกตได้ว่าถ้านักเรียนลองเอามาคูณนะครับดูนะถ้าเราเอามาคูณนะครับเอาสิบสี่มาคูณยี่สิบเอ็ดเอาโจทย์มาคิดสิบสี่คูณยี่สิบเอ็ดจะมีค่าเท่ากับสองร้อยเก้าสิบสี่ อ่าแล้วถ้านักเรียนนำหรมกับครนมาคูณกันครนคือหรมคืออะไร คือเจ็ดครนคืออะไรสี่สิบสองเมื่อนักเรียนเอาเจ็ดมาคูณกับสี่สิบสองก็ได้เท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบสี่เหมือนกันครูสิบสี่คูณยี่สิบเอ็ดครูคูณให้ดูหน่อยได้ไหมได้สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ด สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ด สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ดนะเดี๋ยวมาดูนะอ๋อครูครับกดผิดอ่ะ สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ด ดูนะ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  สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ดสิบสี่ สิบสี่คูณ ยี่สิบเอ็ดเริ่มต้นจากอะไรอ่ะ หนึ่งคูณสี่เป็นสี่เราเอาหนึ่งคูณอะไรหนึ่งคูณหนึ่งใส่ ศูนย์ สองคูณสี่ได้แปด สองคูณหนึ่งได้สองทบทวนนิดหนึ่งการคูณเลขสองหลัก เป็นสี่เป็นเก้าเป็นสองเห็นไหม โจทย์นั้นน่ะสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดคือโจทย์ถูกไหมครนคือเท่าไหร่นะ สี่สิบสอง ครมคือเท่าไหร่คือเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเป็นยี่สิบเก้า เห็นความสัมพันธ์มันไหมครับนี่คือโจทย์ของเรา สิบสี่กับยี่สิบเอ็ดคือโจทย์นี่คือ คอรอ นอนี่คือ หอ รอมอ โจทย์นะครับที่กำหนดให้เมื่อนำมาคูณกันจะมีค่าเท่ากับคอรนอที่หาได้กับหอรมอที่หาได้นี่แหละครับคือความสัมพันธ์ของเขา นี่แหละครับคือความสัมพันธ์ของเขามาดู มาดูครับมาดู นี่ครับสรุปผลคูณของหรมกับครน ของจำนวนนับสองจำนวนจะมีค่าเท่ากับผลคูณของจำนวนนับสองจำนวนนั้น อ่าเพิ่มให้เห็นภาพ มาดูนะครับ นี่ไง เขาพูดถึงถ้าหรมและครนของจำนวนนับสองจำนวนเป็นสามกับ เก้าสิบตามลำดับและจำนวนนับจำนวนหนึ่งเป็นสิบแปดจงหาจำนวนนับอีกจำนวนหนึ่งมาดูครับ ถ้าหรมของจำนวนนับสอง สองจำนวนเป็นสามกับเก้าสิบตามลำดับและจำนวนนับ จำนวนหนึ่งเป็นสิบแปดจงหาจำนวนนับอีกจำนวนหนึ่งหรมคืออะไรสามครนคืออะไรคือเก้าสิบถูกไหมครับเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า เขาบอกว่าจำนวนหนึ่งเป็นสิบแปดให้หาอีกจำนวนหนึ่งนี่เป็นเท่าไหร่ความสัมพันธ์บอกแล้วไงถูกไหมครับความสัมพันธ์คืออะไรหรมกับครนเมื่อคูณกันจะมีค่าเท่ากับจำนวนที่หนึ่งคูณกับจำนวนที่สอง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสามคูณเก้าสิบเท่ากับสิบแปดคูณกับอะไรก็ไม่รู้ ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมครับ เมื่อเจอลักษณะแบบนี้คูณก่อนครับสามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับสิบแปดคูณกับอะไรก็ไม่รู้ มาดูข้อตรงนี้กันนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเท่ากับสิบแปดคูณกับอะไรก็ไม่รู้ อ๋อครูครับขอโทษนะครับครูครับขอโทษนะขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะครับลืม เปิดสลับอันนี้ให้ อือฮึอ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะครับนี่คือผลคูณ ตั้งแต่สรุปเมื่อกี้นี้นะครับคอหรมครนก่อน หรมคือเจ็ดครนคือสี่สิบสองนะครับเราสังเกตเห็นว่าถ้าเรานำโจทย์คือสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดมาคูณกันเนี่ยจะได้สองร้อยเก้าสิบสี่เมื่อนำหรมครมมาคูณกันเนี่ยก็จะได้สองร้อยเก้าสิบสี่เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าผลคูณของหรมครนเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับผลคูณกับจำนวนนับสองจำนวนนั้นพูดง่ายๆก็คือ หรมครนที่เราหามาได้เนี่ยคูณกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับโจทย์สองตัวที่เราหาเนี่ยคูณกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ ถ้าหรมและครนของจำนวนนับสองจำนวนเป็นสามกับเก้าสิบ และจำนวนนับหนึ่งจำนวนเป็นสิบแปดอีกจำนวนหนึ่งเป็นเท่าไหร่นี่ สูตรเลยเลยหรมถ้าคูณครนเท่ากับจำนวนหนึ่งคูณจำนวนที่สอง อ่าจำนวนหรมอันแรกคือสามครนคือเก้าสิบจำนวนที่หนึ่งคือสิบแปดจำนวนที่สองไม่รู้ถูกไหม ถูกไหมสามคูณเก้าสิบเท่ากับสิบแปดคูณกับอะไรก็ไม่รู้โอเคนะ สามคูณ เท่าไหร่นะ ขอโทษนะ สามคูณเก้าสิบเท่ากับ สิบแปดคูณกับอะไรก็ไม่รู้ อ่า เพราะฉะนั้นสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ห้อยไว้ เท่ากับสิบแปดคูณกับอะไรก็ไม่รู้ ทริคนะครับ ถ้านักเรียนหาที่คูณกับอะไรก็ไม่รู้แล้วจะหาให้ได้ ถ้ามันคูณอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งให้ไปหาร ถ้าหารอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งให้ไปคูณ จำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันทำอะไรอยู่ มันคูณอยู่นะครับ ให้นักเรียนอยากจะหาช่องสี่เหลี่ยมหรือสิ่งที่นักเรียนไม่รู้ ให้นักเรียนย้าย ถ้าคูณอยู่ย้ายไปอะไร ไปหาร หารอยู่ย้ายไปอะไร ไปคูณ เพราะอันนี้คูณอยู่ย้ายไปก็กลายเป็นหาร คูหารไม่ได้หรอก ได้ครับ สองร้อยเจ็ดสิบตั้งครับลูก หารด้วย สิบแปด สิบแปด หนึ่ง สิบแปด ลบสิ สิบเจ็ด ลบแปด เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ เก้า ถูกเปล่า เติมศูนย์ คู่สูตรคูณแม่อะไร สิบแปด ท่องสิ สิบแปด อะไรได้เก้าสิบ เปิดข้างหลัง สิบแปด ห้า ได้ เก้าสิบ เพราะฉะนั้นจบแล้ว ไอช่องสี่เหลี่ยมๆ หรือที่เราต้องการจะหาเนี่ย มีค่าเท่ากับ สิบห้า ใช่ไหมครับ นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไร นี่คือคอรนอ คูณกับ หรม จะเท่ากับ จำนวนที่หนึ่ง คูณกับ จำนวนที่สอง ถูกไหม นี่คือสูตรนะ สูตรนะ จำให้ได้นะ ถ้ามีจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองให้โจทย์มา ครนของมันกับหรมของมันเมื่อคูณกันจะต้องเท่ากับจำนวนที่หนึ่งคูณกับจำนวนที่สอง เทคนิคต่อไปคือสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมได้เนี่ย ถ้าคูณอยู่ย้ายไปหาร หารอยู่ย้ายไปคูณ ถูกเปล่า ถูกไหม มาลองดู ข้อนี้สักหน่อย อือฮึ ดูนะ หรม ข้อหนึ่งนะ หรม ของจำนวนนับสองจำนวนเป็นห้ากับเป็น สามร้อยห้าสิบ ตามลำดับ หรม เท่ากับเท่าไหร่ ห้า ครน เป็นเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบ ถ้าจำนวนนับจำนวนหนึ่งเป็นเท่าไหร่ สามสิบห้า จำนวนนับอีกจำนวนหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ เอาไหม ให้โจทย์แบบนี้มาเราโห ง่ายตายเลย เพราะอะไร เพราะอะไรถึงบอกว่าง่ายตายเลย เดี๋ยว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  เพราะอะไรถึงบอกว่าง่ายตายเลยครูกั๊บ ทำไมครูกั๊บพูดอย่างนั้นน่ะ ว่ามันง่ายอ่ะ ทำไมครูกั๊บพูดว่ามันง่าย เพราะอะไรครับ เพราะว่า จากสูตรที่เรารู้ ครูกั๊บสอนพวกเราไป เขาบอกว่าถ้า ค ล น คูณ ห รม จะมีค่าเท่ากับจำนวนที่หนึ่งคูณกับจำนวนที่ สอง ถูกไหมแล้วโจทย์ข้อนี้มันว่าไงอะ โจทย์ข้อนี้มันว่าไงครับนักเรียน โจทย์ข้อนี้มันว่าไง มันบอกว่าหรม เป็นห้าครนเป็นสามร้อยห้าสิบถูกเปล่า จำนวนหนึ่งเป็นสามสิบห้าอีกจำนวนหนึ่งเป็นเท่าไหร่ โจทย์ให้มาสองตัวให้คอให้ให้มาสามตัวให้หรมมาให้ครนมาจริงป่ะแต่ยังไม่ได้ให้อะไร ยังไม่ได้ให้อีกตัวหนึ่งมาครูเพราะฉะนั้นเราก็ลองมาใส่ดูสิเขียนโจทย์ทุกครั้งนะเขียนสูตรทุกครั้งนะ ครนคือเท่าไหร่ คือห้า คูณกับหรมคือเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบจะมีค่าเท่ากับจำนวนที่หนึ่งรู้แล้วว่ามันคือ สามสิบห้าแต่อีกจำนวนหนึ่งจำนวนที่สองรู้ไหมไม่รู้ให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ไม่รู้ให้เขียนเป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ ไอ้คือสิ่งที่เราไม่รู้อะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ย เราต้องการจะหา ถูกไหม เราต้องการจะหานะ มันคูณอยู่ย้ายมากลายเป็น หารหรือก็คืออะไรนั่นเอง เศษส่วนนั่นเองถูกเปล่าอ่ะเดี๋ยวงง ทีละ step ดีกว่า ห้อยศูนย์คูณเลย ห้อยศูนย์ห้าห้ายี่ห้าใส่ห้าทดสองห้าสามสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดย้ายมาอีกฝั่งสามสิบห้าคูณอยู่ย้ายมากลายเป็น หารใช่ไหมครับ ย้ายมากลายเป็นหารครูครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หารด้วยสามสิบห้า ถูกไหมครับหารด้วยสามสิบห้า อะไรดีอะ ไม่ได้แล้วศูนย์ใส่ศูนย์ใช่ไหมสามสิบห้า สามสิบห้าห้าแล้วกัน ห้าห้ายี่ห้าใส่ห้าทดสองหารห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดจบแล้วลบแล้วเหลือศูนย์ชักศูนย์ลงมาสามสิบห้าเลยได้ศูนย์ สามสิบห้าศูนย์ครูเพราะฉะนั้น สี่เหลี่ยมที่เราต้องการจะหาคือเท่าไหร่ลูก คือห้าสิบ หรือก็คืออะไรนั่นเองจำนวนที่สองของเรามีค่าเท่ากับ ห้าสิบนั่นเอง ถูกไหมครับในการทำโจทย์พวกนี้ทุกครั้ง ฟังให้ดีนะ ในการทำโจทย์พวกนี้ทุกครั้งให้เขียนสูตรครนคูณหรมเท่ากับจำนวนที่หนึ่งคูณจำนวนที่สองเสมอ อ่ะครูกัฟเขียนรอไว้เลย ครูกัฟเขียนรอไว้เลยนะ หอ รม คูณค รน จะมีค่าเท่ากับจำนวนที่หนึ่งคูณกับจำนวนที่สอง จำนวนที่หนึ่งคูณกับจำนวนที่ขอโทษจำนวนที่สองถูกไหมครับมาดูโจทย์อีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างสุดท้าย นะครับมาดูตัวอย่างสุดท้ายมาดูกัน ผลคูณของจำนวนนับสองจำนวนคือ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ถ้าครนของจำนวนนับสองจำนวนนี้คือ เก้าสิบหก ให้หาอะไร ให้หาหรม ผลคูณเอาเอาทีละตัว ผลคูณของจำนวนสองจำนวน ผลคูณของจำนวนสองจำนวนก็คือ ผลคูณของจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองเป็นเท่าไหร่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ครูถามว่า เนี่ยเราสร้างโจทย์ไว้เนี่ย เราสร้างโจทย์ไว้ ผลคูณของสองจำนวนเนี่ย เรารู้แล้วว่าโจทย์ให้เรามาแล้วว่าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเจ็ดร้อยหกสิบแปด แล้วให้อะไรเรามีอีก ให้หรมหรือให้ครนมา ให้หรมมาคือ อ่าอ่าให้อะไรมาเนี่ย ให้ครนมา ไม่ให้หรมหรมเรายังไม่รู้ ให้ครมมาคือ เก้าสิบหก หรือก็คือที่แล้วไม่รู้ก็คือช่องสี่เหลี่ยมไป คูณ เก้าสิบหก เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ครูต้องการจะหาแค่สี่เหลี่ยมอย่างเดียว ครูกัฟบอกว่าถ้ามันคูณอยู่ย้ายมาอีกข้างมันกลายเป็นอะไร มันกลายเป็นหาร เจ็ดร้อยหกสิบแปด หารด้วย เก้าสิบหก ต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะ ครูกัฟใช้ความสามารถนิดนึง ให้เป็นอะไรดี ให้เป็นแปด หก แปด สี่สิบแปด ใส่แปดทด สี่ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง บวกสิบเท่าไหร่ เจ็ดสิบหก เห็นไหมลบแล้วเหลือเศษศูนย์ได้คำตอบแล้ว คืออะไรนั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้สี่เหลี่ยมที่เราจะหาอยู่ คือแปดและไอ้สี่เหลี่ยมที่เราหานี่มันคืออะไรล่ะ มันคือหอรอมอของจำนวนนี้ก็คืออะไรนั่นเอง คือแปด นะครับ สรุปนะครับ ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นะ สรุปความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ของเรื่องนี้นะ สรุปครูครับสรุปนะ ความสัมพันธ์ของเรื่องนี้นะ จะบอกไว้เลยนะ ความสัมพันธ์ของเรื่องนี้นะ ความสัมพันธ์ของเรื่องนี้นะ นี่เลย นี่เลยที่สำคัญอยู่นี่ คือการที่ถ้าสมมุติเขาให้มาสองจำนวน ไอ้สองจำนวนนี้นะครับ เมื่อคูณกันแล้วเนี่ย จะมีค่าเท่ากับไอ้หอรมกับครนของสองจำนวนนี้คูณกัน ทุกๆครั้งที่ทำงานตรงนี้ให้เขียนสูตรนี้แล้วจะทำได้ ช่วงแรกๆอาจจะยังยากอยู่ ให้เปิดหยุดคลิปซ้ำคลิปซ้ำนะครับ ให้เปิดคลิปซ้ำคลิปซ้ำดูไปก่อน ให้เปิดคลิปซ้ำคลิปซ้ำดูไปก่อนนะครับ จำสูตรนี้ให้ได้นะครับ แล้วลองดูแบบฝึกหัดที่ครูกัฟจะให้ มีอยู่สองข้อ โอ้ขอโทษ มีอยู่สองหน้านะครับ ประมาณหกข้อ แต่วันนี้ครูกัฟจะให้ไปแค่หน้าเดียว คือสามข้อ แค่สามข้อเท่านั้นนะครับ อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้หรมมา ให้ครนมา ให้จำนวนที่หนึ่งมา ลองหาสิจำนวนที่สอง ข้อนี้ก็เหมือนกันให้จำนวนที่หนึ่งมาให้จำนวนที่สองมาให้หอรมอมา ให้หาครน ลองดูนะ ลองดูนะครับลองดูนะ นะครับใครไม่เข้าใจให้เปิดคลิปซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ขอให้ตั้งใจทำกันบ้านให้เรียบร้อยแล้วใครที่ไม่เข้าใจก็ให้ทัก Facebook หรือทักไลน์มาหาส่วนตัวแต่ก่อนหน้าจะทักให้ลองเปิด YouTube ดูซ้ำๆก่อนได้ นะครับวันนี้พอแค่นี้นะสวัสดีครับ